สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม จังหวัดกาญจนบุรี เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคบ้านปางสนุกตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีส่งติดตามการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยศูนย์การเรียนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ในจำนวนนี้มีนักเรียนบ้านไกลพักค้าง ห้าสิบ คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและกะรางมีนักเรียนได้รับสัญชาติไทยแล้ว ยี่สิบหก คน มีครูตชด หก นาย ครูอัตราจ้าง สาม คน และครูจิตอาสา หนึ่ง คน โดยครูใหญ่เป็นครูในโครงการครูทายาทรุ่นที่ สี่ สำหรับคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาหรือ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่ำกว่าระดับประเทศ จึงวางแผนและประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล และสอนเพิ่มเติมในเนื้อหา และตัวชี้วัดที่ยังอ่อนอยู่ มีการวิเคราะห์ข้อสอบ และครูประจำชั้นสอนพิเศษในช่วงหลังเลิกเรียนและวันหยุดมีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเข้ามาติวข้อสอบและสอนพิเศษให้นักเรียน ส่วนกิจกรรมฝึกวิชาชีพ มีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาสอนเรื่องการจักสานไม้ไผ่สำหรับใช้เป็นภาชนะต่างๆ เพื่อสืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาและสามารถเป็นอาชีพเสริมให้แก่นักเรียน โดยใช้คาบเรียนสุดท้ายแต่ละสัปดาห์ ฝึกทักษะกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีพื้นที่การเกษตร เก้า ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกพืชผักผลไม้ เลี้ยงสัตว์และประมงดำเนินกิจกรรมโดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มร่วมกับครู เช่น กลุ่มปลูกผักกินใบ สิบหก แปลง กลุ่มผักเครือ
กลางวัน
เถาเครือ เจ็ดสิบ หลุม
พื้นที่การเกษตรจำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์จำนวนหนึ่งไร่
และกลุ่มปลูกไม้ผล สี่ร้อยเจ็ดสิบต้น โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปยังสุขศาลาพระราชทานท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค ซึ่งเปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้ หกสิบสอง ด้านการรักษาพยาบาล การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำคลอดฉุกเฉิน และการส่งต่อผู้ป่วย นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้และสื่อสารสุขภาพ ทั้งทางสื่อเอกสาร ให้นักเรียนและราษฎร ให้ได้รับข้อมูลข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสมและทันเหตุการณ์ เพื่อให้สามารถจัดการสุขภาพตนเอง ครอบครัวและชุมชนได้อย่างเหมาะสม โดยมีพื้นที่ให้บริการสามหมู่บ้าน คือบ้านปางสนุก บ้านผู้หน่อง และบ้านผู้จือ หมู่ที่หก ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี รวม หนึ่งร้อย หลังคาเรือน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้า การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ ห้า ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสหธนาคารกรุงเทพ บ้านเวียคดี ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี โดยเปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน สองร้อยสี่สิบแปด คน ครูตชดแปดนายและครูอัตราจ้าง สี่ คน สำหรับคะแนนโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นในทุกกลุ่มสาระ สำหรับการใช้น้ำของโรงเรียนและชุมชน มีพระราชดำริให้กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปรพิจารณาแนวทางการปรับปรุงและกระจายระบบประปาภูเขาเพิ่มเติมให้กับราษฎรอีก ห้าสิบ ครัวเรือน ด้านการเรียนการสอน ซึ่งช่วงนี้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้จัดการเรียนแบบออนไซต์ให้นักเรียนสลับกันมาเรียนที่โรงเรียนเพื่อลดการแออัดและปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมฝึกวิชาชีพ มีวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีเข้ามาสอนการทำไม้กวาดดอกหญ้าและผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เช่น ตุ๊กตาอเนกประสงค์ กระถางต้นไม้และที่ดริปกาแฟ ซึ่งเป็นการนำวัตถุดิบที่มีมากในพื้นที่คือต้นไผ่ มาผลิตเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มีมูลค่า ทำให้นักเรียนมีความรู้และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ต่อไป กิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน มีสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาส่งเสริมการทำถั่วทอง โดยนำถั่วเหลืองที่นักเรียนปลูกในโรงเรียนมาแปรรูปเป็นขนมที่อร่อย อุดมไปด้วยโปรตีน นอกจากนี้มีการทำผักเลี้ยงปลารมควันสำเร็จรูป เพียงใส่น้ำร้อนก็สามารถรับประทานได้ และการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ที่ผ่านมาประสบปัญหาผลผลิตไม่เพียงพอต่อการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน เนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถปลูกพืชผักได้มาก จึงทำกิจกรรมขยายผลสู่ชุมชน โดยแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า ให้กับชุมชนนำไปปลูก แล้วนำผลผลิตมาให้กับโรงเรียน ที่ผ่านมามีชาวบ้านในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม เจ็ด ครัวเรือน สามารถผลิตข้าวให้กับโรงเรียนได้ครัวเรือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นอกจากนี้ยังแจกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบให้กับชุมชน สาม ครัวเรือน ครัวเรือนละ ห้า คู่ เมื่อได้กบโตเต็มวัยก็นำมาให้กับโรงเรียน เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสีข้าวและการตำข้าวแบบเหยียบและการฝัดข้าว ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้าวสารที่ได้นอกจากนำไปประกอบอาหารกลางวันแล้ว ยังจำหน่ายในชุมชน ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดอุดรธานี เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อทรงขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นวันที่สามโดยทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจังทั้งในคนและสัตว์จากการดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่งผลให้สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินงานตาม แปด ยุทธศาสตร์ของโครงการ ด้วยการจัดตั้งศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดอุดรธานี พร้อมให้บริการเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนทำหมันให้กับสุนัขและแมว เพื่อควบคุมจำนวนประชากรในสัตว์โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการเฝ้าระวังและฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้นำชุมชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ ซึ่งสร้างพื้นที่ควบคุมระดับ เอ ให้ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ท้องถิ่น โอกาสนี้ทอดพระเนตรการออกโรงทาน ซึ่งจังหวัดอุดรธานีนำร้านอาหารในพื้นที่มาร่วมสนับสนุนการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของทีมสัตวแพทย์ และเจ้าหน้าที่จิตอาสา รวมถึงให้บริการอาหารและน้ำดื่มแก่ประชาชน ที่นำสุนัขและแมวมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันด้วย ในการนี้โปรดให้ร้านกาแฟทิพย์พิมานร่วมออกโรงทานสนับสนุนเครื่องดื่มแก่ผู้ปฏิบัติงานด้วย จากนั้นทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน สาม ตัวสำหรับการออกหน่วยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์ และเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ภายใต้การดำเนินงานโครงการ โดยวันนี้มีประชาชนจังหวัดอุดรธานีและข้างเคียง นำสุนัขและแมวมารับบริการฉีดวัคซีนจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว และทำหมันให้กับสุนัขและแมว สองร้อยสาม ตัว ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตั้งพระปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ซึ่งสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก ในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษาและทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษามีนักเรียน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนโดยน้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจัดกิจกรรมภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการและจัดตั้งชมรม To Be Number One ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีกิจกรรมเด่นอาทิจัดมหกรรมเยาวชนคนดีกันทรลักษณ์วิทยามีการประกวดดนตรีแข่งขันกีฬาประกวด To Be Number One Idol และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะทุกปีจากการดำเนินงานทำให้รับรางวัลชมรม To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศและรางวัลที่ ห้า จากการประกวด To Be Number One Teen Dancersize ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้าพักกลางวันและหลังเลิกเรียนมีอาสาสมัครประจำศูนย์เพื่อนใจ สิบแปด คนมีหลักในการทำงานคือเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้องจัดกิจกรรมสร้างสุขตามความสนใจของสมาชิกและกิจกรรมการพัฒนา อี คิว ด้วยการร้องเต้นเล่นเกมฝึกสมองและศิลปะรวมทั้งมีบริการให้คำปรึกษาทั้ง Walk in และ Phone in จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษมีสมาชิกกว่า สามแสนห้าหมื่น คนชมรม To Be Number One เจ็ดร้อยเอ็ด ชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One สามร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งโดยจังหวัดกำหนดให้โครงการเป็นวาระของจังหวัดขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานคืออะไรอะไรก็ดี To Be Number One ศรีสะเกษพร้อมกันนี้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนและเป็นกำลังใจแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษณ์และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยบิดามารดาโดยหลังจากเป็นสมาชิกแล้วได้ทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงฝึกอาชีพเข้าค่ายอบรมธรรมะเรียนหนังสือต่อมีความคิดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและตั้งใจประกอบอาชีพ จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One ของโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาและสถานศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษ แล้วทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับ To Be Number One Idol จากการดำเนินงานโครงการของจังหวัดศรีสะเกษทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น เป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับเงิน ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ระดับประเทศจำนวน สี่ คน และได้รับรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัด To Be Number One ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมอบประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์ประกาศนียบัตรชั้นสูงเข็มกิตติคุณและเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสถาบันพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าพร้อมกรรมการสภาสถาบันพระปกเกล้าและคณะผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้าในการนี้ได้มอบประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติและสถาบันพระปกเกล้าจำนวนสองคนมอบเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้าแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้าจำนวนห้าคนและมอบประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบสาม หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ สิบเก้า หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบแปด และหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่ สิบเอ็ด รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสาม คน สถาบันพระปกเกล้าเป็นองค์กรบริหารสูงสุดและเป็นสถาบันทางวิชาการอยู่ในการกำกับดูแลของประธานรัฐสภาดำเนินงานเกี่ยวกับงานด้านวิชาการและบริการให้คำแนะนำปรึกษาด้านการบริหารการปกครองบ้านเมืองที่ดีทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นโดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในประเทศและระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบรวมทั้งรับผิดชอบเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพระปกเกล้าศึกษาและพัฒนาการเมืองการปกครองไทยรวมทั้งศูนย์ข้อมูลพระปกเกล้าศึกษาและจดหมายเหตุด้วย